เอาล่ะมากันใน TDS อีกแล้วนะฮะก็วันนี้นะฮะเรามาอยู่กันกับตัวเก่าขายใหม่อีกแล้วนะซึ่งรอบนี้เนี่ยเป็นตัวแบบเป็นตัวตำนานเลยแล้วก็เป็นตัวอีเวนท์ที่น่าจะขึ้นชื่อว่าเก่งที่สุดแล้วมั้งรองจาก Gladiator ก็คือตัวนี้นะฮะนี่คือตัวของ Sledger ง่ายๆนะฮะก็คือตัวนี้เนี่ยเป็น Tower Event เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือเป็น Frost Invasion รอบแรกกันแหละเป็นตัวที่ถือว่าโหดมากนะครับเพราะแบบเขาสามารถใช้ค้อนเนี่ยในการบ้องหัวซอมบี้ได้ซึ่งพอเขาบ้องมาแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถแช่แข็งแล้วก็ทำ damage อะไรแบบต่อเนื่องได้นะซึ่งทำให้มันแบบมีประโยชน์มากๆเลยและในวันนี้นะฮะเขาก็กลับมาขายใหม่นะในราคา เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า Robux และแน่นอนนะฮะว่าก็มีการ rework มาด้วยซึ่งอย่างแรกที่เรา rework ไปเนี่ยก็คือหน้าตาเขานะฮะมันจะดูแบบมันจะดูแก่กว่าเดิมมากๆเลย <laughs> คือตอนเวอร์ชันปกติเขาเนี่ยมันจะเป็นอีกหน้าตาหนึ่งนะซึ่งแบบดูวัยรุ่นมากๆเลยอะเป็นแบบหน้ายิ้มแล้วก็มีการเปลี่ยนความสามารถด้วยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าผมไม่เคยใช้เขามาก่อนนะผมก็ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองทดลองเขากันนะฮะใน patch ใหม่นะดูว่าเขาจะเก่งขนาดไหนเชียวก็อันนี้ลองวางมาดูก่อนอันนี้เป็นโหมด sandbox นะฮะวางมาหนึ่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราลองแบบลองเสกซอมบี้ปกติมาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะน่าจะไม่มีปัญหามากนะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมี damage ตั้งแปดเลยนะ speed การตีก็ถือว่าไม่แย่มากแล้วก็สามารถเจาะเหล็กได้ด้วยอ่ะลองดู วิ่งมา มาแล้วก็ตุ้มหายไปเลยเขาสามารถตี splash ได้ไหมเดี๋ยวลองดูแบบสามตัวก่อนอ่าสามสี่ตัวปึ๊บโอ้เขาสามารถตี splash ได้ด้วยนะฮะประมาณแบบสามตัวใช่ไหมเมื่อกี้ลองแบบเร็วๆหน่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะละมาห้าตัว โอเคประมาณสามตัวนะฮะการ splash พื้นฐานเขานะถือว่าโหดนะแล้วก็ต่อไปเวลหนึ่ง สี่ร้อยบาทก็เพิ่ม damage แล้วก็ทำให้อ๋อเมื่อกี้มันตีแค่สองตัวเหรอแต่มันหายไปสามตัวด้วยสาเหตุบางอย่างใช่ไหมเถอะแต่ว่าเวลหนึ่งนะฮะเขาจะเพิ่มมาเป็นสามตัวนะแล้วก็ตีแล้วศัตรูเนี่ยเดินช้าลงจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ up ไปต่อไประยะเพิ่มขึ้น damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ตี splash ได้โหดขึ้นไปอีกสี่ตัวนะฮะรอบนี้ หนึ่งพันหกร้อย ถือว่าโอเคอยู่สำหรับราคาแล้วก็ damage เพิ่มอีกแล้วเวลสามแล้วก็ slowness เพิ่มและถ้าเกิดความเย็นเนี่ยถึงจุด max นะฮะมันจะทำให้ศัตรูสามารถถูกแช่แข็งได้นะอันนี้น่าจะหมายถึงว่าถ้าเกิด slow แบบ slow หนักมากๆหรือเปล่าน่าจะใช่นะแบบว่า slow ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนั้นมั้ง สามพันสองร้อยนะฮะก็ up ไปอีกต่อไปก็เหมือนเดิมระยะเพิ่ม damage เพิ่มแล้วก็มี Ice Breaker มาด้วยคำอธิบายนะฮะคือมันจะสร้าง damage คูณสองต่อศัตรูที่กำลังแข็งอยู่แสดงว่าถ้าเกิดศัตรูมันแข็งเนี่ยจะโดน damage ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะคือแรงมาก และสุดท้ายนะฮะเวลที่ห้าก็จะเพิ่ม damage ไปอีกแบบว่าโคตรแรงเลยอะแล้วก็มี Aftershock Aftershock จะมี delay อยู่ ศูนย์จุดสี่ วิโดยจะสร้าง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ศัตรูแข็งด้วยอ่าน่าจะเป็นแบบ passive เขามั้งแบบว่าตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ Aftershock เองแล้วก็มี max hit เพิ่มอีกกลายเป็นหกตัวแล้วก็ shield เพิ่มไปอีกกลายเป็นตีทีละแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเนี่ยคือแบบโคตร slow อะแล้วก็อ๋อ max slow เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือถ้าเกิดมัน slow เกิน แปดสิบ เนี่ยก็จะแช่แข็งใช่ไหมถ้าเข้าใจไม่ผิดนะแล้วก็แช่แข็งนานขึ้นไปอีกนะฮะจาก หนึ่งจุดห้า วิกลายเป็น หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นหกพัน ก็ up ไปอีกราคาก็ถือว่าโหดอยู่นะแต่ว่าผมว่ามันคุ้ม คือแบบดูจากความเก่งขนาดนั้นอะเอาล่ะลองแบบลองเสกอะไรสักอย่างที่มันโหดขึ้นมาดูกัน ลองแบบลองฝูงซอมบี้ก่อน ลองแบบเนี่ยสแปมเข้าไปเยอะๆเลยอะสแปมเข้าไปอีกเนี่ย ปูมปูมหายไปหมดเลย อ๋อคือ Aftershock นี่เป็นน้ำแข็งนะฮะ คือเมื่อกี้มันจะมีทางน้ำแข็งเห็นไหมเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกันบ้างนะฮะว่าตัวเขาเนี่ยสามารถกัน stun ได้หรือเปล่านะ ซึ่งอันนี้จะเป็นเวลศูนย์ก่อน ผมจะเสกตัวหนึ่งมาก็คือเป็นตัว snowball นะฮะ ซึ่งไอตัวพวกนี้เนี่ยคือผมไปเจอในอีเวนต์คริสต์มาสมานะ ซึ่งถ้าเกิดเราฆ่ามันครั้งแรกเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ drop สมุดมา ซึ่งพอเราได้สมุดมาแล้วเนี่ย เราจะสามารถมาเสกมาในโหมด sandbox ได้ ก็ Snow Minion กดมาดูปาหน่อยอ่าปาแล้ว โอเค มันไม่กัน stun ตอนเวลแรกนะฮะ แต่ว่ามันก็แบบมันก็นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวทำการเคลียร์กัน แล้วถ้าเกิดเป็นเวลตันนะผมว่าไม่น่ากัน stun นะ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่ได้บอกเลย แต่ว่าเราจะลองดูแล้วกัน อ่ะ อีกรอบหนึ่ง snowball มา ปา มา ปอโอเคก็ไม่กัน stun นะฮะ คือแบบเป็นตัวที่ค่อนข้างแพ้ทางบอสนะ ถ้าเกิดบอสกระทืบมาก็คือจบเลย แต่ว่าความแช่แข็งออกมาเนี่ยน่าจะดีมากๆนะฮะในตอนแบบกลางเกมนะ ประมาณนี้ แล้วเมื่อกี้มันเคลียร์เร็วมากเลยเนี่ยตีสองทีหายไปเลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นเขาในโหมดแบบในโหมด Fallen กันบ้างนะ เราก็ต้องเอาตัวเขามาก่อน แล้วก็ ผมว่า Crook Boss น่าจะจำเป็นนะ หรือเปล่าไม่รู้ คือตามปกติเราควรจะมีอะไรสักอย่างที่มันตีไกลแบบทำ damage สักนิดหนึ่งนะ ลองดูก่อนแล้วกัน แล้วก็เอาแบบ Engineer อ่า Electro Shocker แล้วสุดท้ายก็คือ ดี เจ ผมว่าเดี๋ยวเราลองเอาเขาเป็นตัวต้นเกมก่อนดีกว่า ผมเอา Crook Boss ออกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาตัว damage ที่มันแบบมันตึงๆมาใส่แทน อย่างเช่น Pursuit แล้วกันนะ Ranger มาดูแบบมาดูล้าสมัยไปนิดนึงอ่ะละประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็ลองไปดูกัน ดูว่าเราจะสามารถเก็บเงินวางเขาทันไหมนะ และถ้าเกิดวางเขาได้เนี่ย เขาจะกันได้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้บอกตามตรงเลยนะฮะว่าอันนี้ผมต่อสายแลนอยู่นะ คือไม่รู้ว่า Roblox วันนี้เป็นอะไรอะ่ะ คือแบบมัน ping มากมาก map ไม่โหลด คือแบบ what หรือว่าเกมมัน bug เดี๋ยวนะ ก็ ping ร้อยเดียวนี่ แล้วทำไมมันไม่โหลด เดี๋ยวนะ Roblox เป็นไรเอาละตรงนี้เห็นแบบเห็นทางปกติ หรือว่าเป็นแบบไป debuff โหมด Fallen เขาอัปเดตใหม่เหรอ <laughs> ไม่ไม่รู้ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่ารอแป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชมผมว่าไม่อ่ะ เอาเป็นว่าเราเอา Shocker มาก่อน เราไม่สามารถวางเขาเป็นตัวแรกได้ Shocker ช่วยหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเก็บเงินวางเขาดู เพราะว่าเขาตี splash อยู่แล้ว น่าจะน่าจะช่วยได้เยอะ เอาละเคลียร์ทันแล้วก็ตรงนี้ น่าจะวางนี้น่าจะพอนะ เอาละวางไป หวังว่าเขาจะดีกว่า Slasher นะฮะ ซึ่งคงจะใช่นะ เพราะว่ามันตี splash อ๋อ แล้วก็มีการบอกด้วยว่าตีตรงไหนเนี่ย มันเป็น เอ โอ อี แบบ เอ โอ อี ทรงกลวย ก็ควรจะเป็น last ใช่ไหมเนี่ย last enemy ก็คือแบบเนี่ยเนี่ยเล็งหลายตัวนะฮะ แล้วก็โอ้โห <laughs> เคลียร์เป็น wave เลย โคตรโหด ผมว่าเราสแปมเขาดีกว่านะ ขอแบบหลายๆตัวเลยอะเอาเป็น last อีกเอาละสแปมไปอะตีเข้าไป ตีไปอีก ตี last splash เยอะๆ เนี่ย เคลียร์ช่วยกันเคลียร์ได้ ประมาณนี้เลยอ่ะเคลียร์แบบ หายหมด แต่เดี๋ยวเราคงต้องวาง Engineer นะเพราะว่าเขาเป็นตัวระยะใกล้อ่ะเขาไม่น่าจะเอาบอสเลือดสามร้อยลงได้ผมคิดว่า อ่าละมาแล้วนะฮะจังหวะนี้ตีมันเข้าไปอ่ะโอเคช่วยกันลดเลือดบอสได้ระดับหนึ่งนะแล้วก็จัดการมันจัดการที่เหลือไปเรียบร้อยสวย อ่าน่าจะไหวนะ Engineer เออเวลสอง ไหวหรือไม่ ไหวแหละ ใช่ไหมบอกฉันที บอกฉันทีว่าเธอไหว ว้าวเธอไม่ไหว <laughs> เอาเป็นว่า ประมาณนี้ ผมว่าเราต้องวางอีกก็เอา <laughs> เดี๋ยวป้อม Engineer มาถึงพอดีผมลืมสังเกตเสียเงินฟรี เออช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราวางแถวๆนี้แล้วกันจะได้ไม่ไกลจากดีเจมากเอาละวางไปเออผมว่าเราตีเป็น Strongest น่าจะดีกว่านะตีแบบเนี่ย Strongest น่าจะมีประโยชน์มากกว่าเนี่ย Strongest แล้วก็ Strongest เข้าไปอ่ะตีไปนี่ช่วยๆกันอ่ะฟาดเข้าไปให้หมดโคตรโหด สายสแปมระวังเขาสูงสุดได้หกตัวนะฮะซึ่งถ้าเกิดครบเนี่ยน่าจะ โอ พี อยู่นะ เออมองเห็นล่องหนไหมพี่เออเหมือนพี่แกจะมองไม่เห็นล่องหนนะฮะแล้วผมมีอะไรมองเห็นล่องหนบ้าง เดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้นี่มองเห็นไหมเดี๋ยวก่อน เออพี่แกไม่น่าจะมองเห็นนะ เอ้า <laughs> เออแต่ว่า Splash เขาช่วยเราอยู่เนี่ยมันสามารถแบบ splash จัดการ Hidden ได้ระดับหนึ่งอ๋อแล้วก็ Engineer เห็นโอเค Engineer save the day <laughs> เกือบแล้ว ตรงหลังสุดผมตีเป็น first แล้วกันนะเพื่อกันแบบกันตัวหลุดได้อะละแล้วก็เนี่ยจัดการให้หมด เดี๋ยวผมจะทำการอัพตัวเขาเลยแล้วกันนะน่าจะมีประโยชน์ผมจะขึ้นเวลสามเร็วๆเลยเอาละขึ้นเวลแรกไปขึ้นเวลสองแล้วก็ เออเวลสาม สามพันสองน่าจะได้อยู่ หรือว่าอัพกระจายดีกว่ากระจายน่าจะน่าสนใจนะแต่ว่า ไม่อะผมลองแบบลองเป็นโฟกัสก่อน ยิงเข้าไปวาง sentry ยิงเข้าไปอีก เชียร์แบบเสี่ยงตายมากนะฮะแต่ว่ามันก็ได้อยู่นะโอเคเราต้องเป็นเวลสี่ถึงจะแบบมีคูณสอง damage ถึงจะโหด เอ่ม ผมว่าเราน่าจะไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเราเอา Engineer ก่อนเราควรจะเอา DPS ให้ได้ก่อน เนี่ย Necromancer มาแล้วนะฮะซึ่ง ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวลองดูก่อน Engineer สองตัวกำลังจะปั้นเป็นเวลสี่สองตัวอ่ะมาแล้วเลือดพันสองจัดการมันน่ะอะละตรงนี้ตายไปแล้วไอตัวยั่วอะละแล้วก็ตรงนี้สแปม <laughs> ช่วยกันตีลุมประชาทันจัดการมันอะ Engineer สองตัวช่วยกันถือว่าเคลียร์ได้ดีอยู่นะฮะช่วยกันแบบช่วยกันตีพวกนี้นะเนี่ยตีเข้าไปตีเข้าไปแล้วก็ จัดการ Necromancer เรียบร้อย ถือว่าเก่งอยู่นะไม่แน่ใจว่าเก่งเท่าสมัยก่อนหรือเปล่าหรือว่าดีขึ้นแต่ว่าเอ่มก็ก็ใช้ได้เลยแหละ เดี๋ยวเรามาอัพเขาเป็นเวลสี่กันนะฮะน่าจะดีขึ้นแบบสุดๆเลยนะอ่ะละประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวทำการวางดีเจออแล้วก็ Jester มาด้วยเอาเป็นว่า ดีเจลงเลย เออไม่ใช่ตำแหน่งที่ดีขนาดนั้นนะฮะเพราะว่ามันอยู่หลังเกินไปนิดนึงนะ เพราะว่าเราไม่โอเคเดี๋ยวกันเออย้ายนิดนึงขอย้ายไปตรงข้างหน้านิดนึงเอาละแล้วก็เนี่ย ยิงเข้าไปอ่ะโอเคตัว Hidden ตายแล้วก็ เอาเป็นสักสักประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ เพิ่มระยะไปก่อน เราเราต้องการให้ Sledger มันแบบตีไกลก่อน แล้วก็อัพ Engineer เพิ่มอีก ผมไม่มั่นใจใน DPS เดียวอะผมต้องการ DPS เดียวแบบเยอะๆ เพราะว่า Jester มา สองตัวเลยตอนนี้ คือแบบตีกันรัวๆ ตรงนี้แช่ไปแล้ว พอตายแล้วแต่ว่ามันเป็น <laughs> มันเป็นแบบมันเป็นศพโดนแช่ หายช้านิดนึง จังหวะนี้คือแบบมากันเยอะจัดๆเอาเป็นว่าผมเอา Sledger อัพแบบกระจายกระจายกันเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ อีกนิดนึง อ่ะ เรียบร้อยนะฮะจังหวะนี้ โอ้โห โคตรอภิมหาแช่แข็งเลย <laughs> คือคือแบบพออัพเยอะแล้วไม่สามารถเดินได้อีกแล้วอะ Necromancer แข็งไปเรียบร้อย แข็งตาย อู้และตัววิ่งเร็วพวกนี้มันก็สามารถโดน stun ได้ด้วยนะ คือแบบพี่แก stun ทุกอย่างบนโลกใบนี้ แล้วก็ตรงนี้มากันเยอะมากๆ ไม่เป็นไรอ่ะ เรามีโคตรอภิมหา DPS น้ำแข็งอยู่อ่ะ ตายกันให้หมด เออ แต่ว่าพี่แกมาเยอะมากเลยเนี่ย เยอะแบบเยอะจริงๆ เออไหวบ่ Engineer ไหวอยู่มั้ง โอเค เหมือนจะเหมือนจะเริ่มมีปัญหานะ เอาเป็นว่าตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยอัพดีเจตันทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราแบบเอาพวก เอ่อไอพวกนี้ให้รอดก่อน ตรงนี้ โอเค ทุบเรียบร้อย ยังยังได้อยู่ อ่ะดีเจตันได้แล้ว <laughs> คือคือแบบรอนานเกินแล้ว เอาแต่ว่าผมว่าผมเปลี่ยนเป้าหมายอีกรอบหนึ่งแป๊บหนึ่งขอโทษ เอา Engineer อีกตัวหนึ่ง กันไว้สามพันอัพไปโดยด่วน เออตัวล่อมาพี่ พี่ตัววิ่งเร็วก็มา โอเคได้อยู่ Shocker เราแบบอยู่ข้างหลังพอดี เออช่วยกันเชียร์หน่อยพี่ เดี๋ยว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  Engineer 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 หรือตัวอะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันเชียร์ช่วยกันเชียร์โอ้โอ้โอ้ไม่ทัน จบได้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมไปลองเล่นมาอีกประมาณ สองตานะ โดยสรุปสั้นๆเลยนะฮะ คือตัวเขาเนี่ยมันเป็นตัวแบบป้องกันฝูงซอมบี้เนี่ยที่เก่งมากๆเลยนะ คือแบบอย่างที่คาดไว้แหละ มันเก่งตอนต้นเกมแล้วก็ตอนกลางเกม แล้วก็อาจจะรวมไปถึงท้ายเกมด้วยนะ คือตอนท้ายเกมเนี่ยพอผมอัพเขาเป็นเวลตันทั้งหมดนะฮะในโหมด Fallen นะฮะ คือเขาเนี่ยสามารถหยุดซอมบี้ได้แบบเยอะมากเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวแบบตัวใหญ่ๆมันก็จะหลุดมาเหมือนเดิม โดยรวมถือว่าคุ้มค่ากับราคานะ ก็ชัดเจนเลยนะฮะว่าเขาเป็นคู่แข่งของตัว Electro Shocker เนี่ยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะฮะ คือไอ้ Sledger เนี่ยมันเป็นตัวสายแบบป้องกันฝูงซอมบี้ที่ดีกว่า Electro Shocker นะ แต่ว่ามันจะดีกว่าเฉพาะตอนที่เรามีตัวแบบกันตัวบินเนี่ยที่ค่อนข้างดีแล้ว แต่ถ้าเกิดเราไม่มีตัวกันบินที่ดีมากพอนะฮะ Electro Shocker เนี่ยจะอเนกประสงค์มากกว่านะ เพราะว่าเขาเนี่ยสามารถตีได้ทั้งตัวเหล็กแล้วก็สามารถกันบินได้ด้วยอ๋อแล้วก็ระยะ splash ของ Shocker ที่ไกลกว่าเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะสามารถเผลอไปตีตัวล่องหนได้ดีกว่า Sledger โดยรวมถือว่าเป็นการ rework ตัวอีเวนท์ที่แบบดีที่สุดในรอบหลายเดือนเลย เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณถามว่า เอ่อควรจะซื้อตัวเขามาดีไหมเพื่อแบบเล่นโหดๆเนี่ยแน่นอนว่าไม่นะฮะ Electro Shocker เนี่ยมันก็ยังมีความเก่งของมันอยู่ คือมันเพียงพอแล้วล่ะสำหรับการแบบผ่านด่านแล้วก็ทำอะไรต่างๆนานาด้วยระยะของเขานะฮะคือเขาเป็นแบบสายชัวร์มากกว่า Sledger นะ Sledger คือแบบเน้นขังศัตรูไว้ในที่เดียวกันเลยอ่ะแล้วก็แบบจัดการเร็วๆประมาณนั้นนะฮะซึ่งถ้าเกิดจะให้คะแนนเนี่ยผมให้คะแนน Sledger หลัง rework มานะฮะประมาณแปดเต็มสิบแล้วกันเอาล่ะเป็นประมาณแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ถ้าเกิดมีความเห็นยังไงนะก็สามารถมาบอกกันได้แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย